ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นพาเพื่อนๆมาเที่ยว Kan Machi Cafe นะคะ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นแห่งแรกของเมืองกาญนะคะ เส้นทางก็ง่ายๆนะคะ มาทางถนนแม่น้ำแควนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลยตามเส้นทางค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ว่าจะคาวาอี้ขนาดไหนทุกคนไปเลย ทุกคนอันนี้ด้านหน้าทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย มีต้นซากุระด้วย
นี่ครับลูกค้านำบิลตรงนี้นะครับไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์นะครับ สวัสดีครับมากี่ท่านครับ นี่ครับเดี๋ยวลูกค้าสั่งอาหารเครื่องดื่มตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งออเดอร์ขึ้นไปนะครับรับไปดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างในนะคะ ต้องสั่งคนละหนึ่งเมนูก่อนนะคะ หรือถ้าสมมติว่าไม่สั่งอาหารก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือเสียค่าเข้าคนละหกสิบบาท
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ถ้าสั่งเครื่องดื่มหรืออาหารจะไม่เสียค่าเข้านะครับ
โอเคค่ะ เอาอะไรไหม เอาอะไรดี เดินถ่ายก่อนไหม เดินเข้ามาหรือว่าไม่ต้องละ คนน้อยๆเลย อันนี้เราสั่งน้ำคนละแก้วนะคะ คนละเมนู แล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ใบนี้มา แล้วเดี๋ยวเราก็ไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์ข้างในนะคะ
ขออนุญาตทวนรายการนะคะ มีชาเขียวเย็นหนึ่งนะคะ โกโก้เย็นหนึ่งไมโลเย็นหนึ่งคาปูเย็นหนึ่งนะคะ ส่งตัวแทนหนึ่งท่านค่ะลูกค้า ลูกค้าสั่งสั่งอาหารหรือยังคะ
ที่นี่ไม่ได้มีแต่กาแฟนะคะ ก็มีเบเกอรี่ด้วยนะคะ น่ากินมากๆเลยทุกคน อันนี้เรารอเราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอออเดอร์รอเขาเรียกนะคะ เราก็จะได้เป็นเครื่องแบบนี้มานะ เดี๋ยวเราพอ ดังปุ๊บเราค่อยไปเอานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมข้างทางนี้ก่อน มุมถ่ายรูปเพียบเลย จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ตรงนี้จะมีราเมงกับทาโกยากิด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านนี้นะคะ เป็นบ้านแบบสไตล์ญี่ปุ่น ฝั่งนี้ก็นั่งกินได้ เข้าไปนั่งเป็นห้องแอร์ ทุกคนอันนี้เราก็กำลังจะเดินออกไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มซากุระสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปกันค่ะ นี่นะคะ เราได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็ใส่ถุงไปกินบนรถได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเบสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ